สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Fujifilm xp สิบ นะครับ กล้องตัวนี้ก็สภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับการใช้งานก็เต็มระบบนะครับ เลนส์สวยใสจอ ดวงนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก็ จะมีนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับให้ไปนะครับ พร้อมกับ Memory Card ขนาดสี่จิกนะครับ ใส่เข้าไปก็ให้ถูกทางด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเขาจะมีเครื่องหมายบอกอยู่ด้านในอยู่นะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับก็ตำหนิก็คือจอดวงนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับแล้วก็ไม่ได้รบกวนสายตาเพื่อนๆนะครับ ยังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ โหมดแรกเลยจะเป็นโหมด auto นะครับวิธีการกดถ่ายก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดย้ำลงไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับแบบนี้นะครับตอนนี้ก็จะสามารถเปิดปิดแฟลชได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดแฟลชแล้วก็จะลองถ่ายให้ดูนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเข้าโหมดถัดไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดตรงกลางเข้าไปเลยนะครับคำว่าเมนูนะครับ เลื่อนมาทางด้าน ขวามือนะครับบรรทัดบรรทัดแรกตรงนี้เลยนะครับเลื่อนมาทางด้านขวามือก็จะเจอพวกโหมด P นะครับ ในโหมด P นี้ก็จะสามารถ นะครับตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับแล้วก็จะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ แฟลชก็ทำงานปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับส่วนถัดมานะครับก็จะพาไปดูที่โหมดถัดไปอีกนะครับก็จะมี เอส อาร์ Auto นะครับแล้วก็มี พวกถ่ายแสงจริงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับถ้าจะถ่ายคนสวยๆก็แนะนำให้โหมดนี้เลยนะครับ นะครับพวกปรับผิวหน้านะครับ แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพกีฬาภาพกลางคืนนะครับเยอะเลยนะครับพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับปาร์ตี้ดอกไม้นะครับ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ สุดท้ายจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอก็กดตรงปุ่มนี้ก็ได้นะครับกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอเลยนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายเลยนะครับเมื่อเราเริ่มกดเข้าไปนะครับ ในการถ่ายวิดีโอก็จะสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมนะครับกล้องก็จะบันทึกไว้ให้นะครับ การซูมเข้าซูมออกนั้นก็ปกติดีนะครับเพื่อนๆไม่ได้ติดขัดใดๆนะครับ ถัดมานะครับก็ จะพามาดูที่ปุ่มดูรูปภาพนะครับ สามารถเข้าไปดูรูปภาพได้ที่ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้ดูนะครับ ว่ากล้องตัวนี้ได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถนะครับเข้าไปดูได้ ใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เลื่อนมาทางด้านซ้ายมือแล้วก็เลื่อนลงมาที่รูปประแจด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขวาไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าวันที่ เวลาภาษาอะไรอยู่นี้หมดเลยนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแฟลชตั้งเวลาถ่ายถ่ายมาโครนะครับ แล้วก็มีปุ่มลบรูปภาพกับบวกลบชดเชยแสงนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนเร็วไปไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถนะครับเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ